น้ำยากัดสีผม หรือน้ำยาฟอกสีผม เป็นตัวช่วยที่ให้เห็นผลได้ดีเมื่อต้องย้อมสีผมด้วยตัวเอง และเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่อยากย้อมผมเองที่บ้าน โดยไม่ง้อช่างร้านทำผมแต่ผลิตภัณฑ์น้ำยากัดสีผมที่วางจำหน่ายในปัจจุบันมีหลายสูตรและประเภท ทั้งยากัดสีผมชนิดครีมและชนิดผง รวมถึงวิธีการใช้งานที่ต่างกัน จึงทำให้หลายคนลังเลใจในประสิทธิภาพของน้ำยากัดสีผมแต่ละรุ่น วันนี้เราได้รวบรวมวิธีการเลือกน้ำยากัดสีผม พร้อมทั้งแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำยากัดสีผมที่น่าสนใจทั้ง 10 อันดับจากแบรนด์ยอดนิยมทั้ง NIGAO Wella Berina Dcash Lolane ได้ประกอบการตัดสินใจกันอีกด้วย ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือ Bleaching Cream Maxx Light NIGAO สำหรับยี่ห้อนี้ต้องขอบอกเลยว่า Max สมชื่อจริงๆค่ะ เพราะสามารถเพิ่มความสว่างของเส้นผมได้สูงสุดถึง 8 ระดับในการกัดเพียงครั้งเดียว แถมยังมีส่วนผสมของน้ำมันจากธรรมชาติ ซึ่งช่วยบำรุงเส้นผมให้สุขภาพดียิ่งขึ้นไปอีก ทำให้ผมเงางามดูมีชีวิตชีวาไม่แห้งเสียและที่สำคัญยังเหมาะสำหรับผู้ที่มีประสาทสัมผัสไวต่อกลิ่น เพราะไม่มีกลิ่นฉุนมากวนใจรวมถึงไม่มีส่วนผสมของแอมโมเนีย ซึ่งเป็นสารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งอีกด้วย คุณภาพเกินราคาขนาดนี้ต้องลองซื้อมาไว้ใช้กันแล้วล่ะค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือ Blondor Multi Blonde Wella แบรนด์ดังด้านผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมที่ได้รับความไว้วางใจจากช่างทำผมทั่วโลก โดยสูตรนี้เป็นผงสำหรับการกัดสี ใช้งานได้ง่ายปริมาณเยอะจุใจถึง 400 มิลลิลิตร สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ผสมผงกับส่วนประกอบต่างๆ ก็พร้อมใช้งานในทันทีทั้งยังช่วยกัดสีผมให้อ่อนลงได้ดั่งใจแม้จะไม่เคยผ่านการกัดสีมาก่อน นอกจากนี้ตัวผงยังมีสาร anti-yellow ที่ทำให้ผมไม่ดูส้มหรือติดเหลือง และยังมีสารที่ช่วยป้องกันผมเสียทำให้ผมไม่แตกปลายหลังการกัดสีอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Hair Bleaching Powder Berina Berina เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเพราะสามารถกัดสีออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และดูเป็นธรรมชาติแถมยังมีราคาที่ถูกอย่างคาดไม่ถึง ไม่ว่าใครก็สามารถหาซื้อได้โดยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้คือการใช้ร่วมกับน้ำยา developer เพียงแค่ผสมกันก็สามารถใช้ทาลงบนเส้นผมได้ทันที นอกจากนี้เมื่อใช้กัดสีผมแล้วยังช่วยคงสภาพผมที่มีประกายสดใส และดูมีน้ำหนักไว้ได้เป็นอย่างดี คุณภาพจัดมาเต็มขนาดนี้ถ้าไม่มีติดไว้สักซองคงไม่ได้แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Master Bleaching Powder Lightener Dcash สำหรับผู้ที่เคยกัดและทำสีผมมาบ้าง คงจะเคยได้เห็นยี่ห้อ Dcash ผ่านตามาไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ ซึ่งน้ำยากัดสีผมรุ่นนี้ได้ถูกคิดค้นสูตรมาเป็นพิเศษ เพื่อให้เส้นผมเกิดความเสียหายจากการถูกเปิดเกล็ดผมน้อยที่สุด หลังจากใช้งานแล้วเส้นผมยังคงนิ่ม ไม่แข็งกระด้างนอกจากจะช่วยให้สีผมอ่อนลงแล้ว ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ยังทำให้เส้นผมสามารถดูดซับสีย้อมผมได้ดีมากขึ้นอีกด้วย โดยผลลัพธ์ในการกัดสีผมนั้นก็รวดเร็วภายในเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นที่สำคัญยังมีสีให้เลือกถึง 4 เฉดสีได้แก่สีทอง สีเงิน สีขาวและสีแดงค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Pixxel Bleaching Powder Lolane อีกยี่ห้อที่คนไทยรู้จักกันดีและได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากเป็นผงกัดสีผมที่มีประสิทธิภาพสูง มี 3 สูตรให้เลือกได้แก่ Normal Lift Extreme Lift และ Gentle Lift ปรับสีผมได้สว่างมากสุดถึงระดับ 11 โดยไม่ต้องกัดหลายครั้งทั้งยังช่วยลดความเสียหายที่เกิดต่อเส้นผมได้สำหรับผู้ที่กังวลว่าผมอาจออกโทนเหลืองหลังกัดก็หมดกังวลได้เลยค่ะเนื่องจากโลแลนได้พัฒนาคิดค้นมาเป็นพิเศษเพื่อให้สีผมสว่างขึ้นแต่ไม่ติดเหลือง ถือเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ผงกัดสีผมที่ขอแนะนำจริงๆค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Hair Bleaching Cream CRUSET สำหรับน้ำยาแบรนด์นี้เป็นน้ำยากัดสีผมที่ช่วยบำรุงเส้นผมไปในตัว เพราะมีส่วนผสมอย่าง olive oil และวิตามินอ ีเข้ามาช่วยบำรุงเส้นผมให้เงางาม สุขภาพดีแม้กัดสีผมผมก็ไม่เสียทั้งยังคงความมีน้ำหนักและเรียบลื่นของผมไว้อย่างเต็มเปี่ยม นอกจากนี้ด้วยนวัตกรรมพิเศษของ CRUSET จึงช่วยให้สีผมอ่อนลงอย่างเป็นธรรมชาติ ได้มากถึง 3-4 ระดับจากความสว่างเดิมทำให้คุณมั่นใจกับสีผมที่กัดออกมา แม้จะเป็นมือใหม่ที่ไม่เคยกัดสีผมมาก่อนก็สามารถใช้ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ High Lift Bleaching Cream Farger น้ำยากัดสีผมชนิดครีมจาก Farger หลอดนี้นิยมใช้กันในหมู่ช่างทำผมมืออาชีพเป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถปรับความสว่างของเส้นผมได้สูงสุดถึงระดับ 10 ในครั้งเดียวเนื้อครีมมีความละเอียด ใช้งานง่าย ไม่ฟุ้งขณะผสมทั้งยังใช้เวลาไม่นานเพียงปล่อยทิ้งไว้แค่ 20 นาทีก็ได้ผมที่สว่างสดใสมาเชยชมกันแล้ว นอกจากนี้ยังมีกลิ่นที่บางเบาไม่แสบจมูกและหลังกัดสีผมยังคงเงางามสุขภาพดี ไม่หยาบกระด้าง นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังได้เคลมเอาไว้อีกว่า น้ำยากัดสีผมตัวนี้ไม่เหม็นฉุนอย่างแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Blond Studio Multi Technique Lightening Powder L'Oreal หลายคนจะทราบดีว่าผลิตภัณฑ์กัดสีผมหลายๆตัวจะนิยมใส่แอมโมเนียลงไปเพราะมีประสิทธิภาพในการกัดสีและทำให้สีอ่อนลงได้มากกว่า อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะทำให้เราลืมภาพเก่าๆเกี่ยวกับการกัดสีผมที่ต้องทนแสบตาหรือแสบจมูกไปเลยค่ะ เพราะ L'Oreal Blond Studio ได้นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์กัดสีผมปลอดแอมโมเนียเข้ามาทำให้ผมของคุณไม่แห้งแตกปลายไม่แสบตาหรือแสบจมูกขณะกัดสีผม อีกทั้งยังได้สีผมที่อ่อนลงถึงระดับ 8 เลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Quik Blond Stylist สำหรับผงกัดสีผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ช่วยให้สีผมสวยจนหลายคนติดใจกันไปตามๆกันค่ะ โดยมีจุดเด่นที่สามารถปรับระดับสีผมได้อย่างรวดเร็วตามชื่อ Quick Blonde ซึ่งสามารถสว่างขึ้นได้มากถึง 8 ระดับทั้งยังมีคุณสมบัติที่ช่วยทำให้การย้อมผมหลังการกัดสามารถซึมเข้าสู่เส้นผมและติดได้ดีมากขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำสีผมแบบธรรมดาและการทำไฮไลท์ที่หลายๆคนชื่นชอบอีกทั้งในกล่องผลิตภัณฑ์ยังมีถุงมือพร้อมใช้แถมมาให้ เรียกได้ว่ากล่องเดียวจบไม่ต้องลำบากหาอุปกรณ์เพิ่มให้ยุ่งยากเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ IGORA Vario Blond Extra Power Schwarzkopf สำหรับ Schwarzkopf IGORA ตัวนี้ตอบโจทย์คนที่มีผมสีเข้มเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะส่วนผสมในน้ำยามีพลังในการกัดสีสูง ส่วนขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายมาก เพียงผสมน้ำยาทั้งสองตัวเข้าด้วยกัน โดยจะให้สีสว่างชัดเจนดูเป็นธรรมชาติที่สำคัญคือหลังการกัดจะช่วยทำให้ผมดูมีมิติมากขึ้น และทำให้การไฮไลท์ช่อผมดูมีมิติไปด้วย นอกจากนี้ตัวน้ำยาเองก็ไม่ทำลายหรือกัดให้เส้นผมแห้งเสีย ทำให้สามารถทำติดต่อกันได้และยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆมาช่วยให้การฟอกสีผมสนุกยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ NIGAO Bleaching Cream Maxx Light Deluxe ครีมฟอกสีผม Nigao Bleaching Cream Maxx Light Deluxe สูตรใหม่จากนิกาโอนี้เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของการฟอกสีผม เพราะช่วยให้สีผมสว่างกว่าและบำรุงสีผมได้อ่อนโยนกว่า เพราะเพิ่มประสิทธิภาพและพลังการฟอกได้สูงสุดมากถึง 9 ระดับทำให้สีผมอ่อนลงโดยไม่ติดโทนเหลืองหรือส้มให้กวนใจ เนื้อครีมไม่หนืดข้นเกลี่ยลงบนเส้นผมให้ทั่วถึงได้ง่าย ซึ่งช่วยลดปัญหาผมด่างหรือสีสว่างที่ไม่เท่ากัน หลังจากการฟอกรู้สึกได้ว่าเส้นผมไม่แห้งเสียหรือกระด้างเหมือนกับทีการฟอกผมทั่วไป ตัวครีมมีความอ่อนโยนต่อทุกสภาพเส้นผม และช่วยลดภาวะผมเสียจากการฟอกผมซ้ำ คงระดับความสว่างของเส้นผมได้อย่างสม่ำเสมอทั่วกัน คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด